ของจุฬานะคะใช่ซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสวนลุมพินีนะคะอนุสาวรีย์รัชกาลที่หกค่ะ
วันแห่งความรักอันนี้เนี่ยเกิดอาการบิดเบี้ยวนะคะเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นการที่จะช่วยประเทศชาติอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหมายเดียวกันเคารพในตรงนั้นไปพร้อมๆกันแต่ว่าก็จะมีคนบางประเภทนะคะซึ่งตอนนี้บอกว่าเป็นนักโทษชายนะคะทักษิณชินวัตรเนี่ยที่ไม่ได้
ตัวตัวนักโทษชายเนี่ยหนีออกนอกประเทศประมาณสิบเจ็ดปีถูกไหมคะแม้กระทั่งเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องจำทำไม
อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วค่ะพี่เอม
อ๋อ
ซึ่งเป็นการรักษาที่ยาวนานมากแล้วก็ไม่มีภาพข่าวอะไรใดๆในบุคคลที่ว่าเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันก็ต้อง มา
ป้ายป้ายใหญ่ ป้ายใหญ่ เอาเดินเดินไฟแดงไปก็ได้ ตั้งหลักตรงไฟแดงดีกว่า
ตอนนี้นะคะเป็นขบวนธรรมยาตราของกองทัพธรรมนะคะการจำคุกด้วยนะคะว่าไม่ต้องติดคุกเพราะว่า
ไฟแดงแล้วค่อย
เอ่อเป็นผู้ที่อายุ มากแล้วแล้วก็มีอาการป่วยไม่สบายนะคะ อ่าตอนนี้อาจารย์หมอเขียวก็นำพี่น้องนะคะมาจุดเริ่มต้นนะคะ อ่าจุดเริ่มต้นตอนนี้เราก็เลยจากโรงพยาบาล จุฬามาสักเล็กน้อยนะคะเพื่อที่จะให้ขบวนเสด็จของ พระเทพนะคะขออภัยนะคะขออนุญาตใช้คำว่าพระเทพนะคะ ให้ขบวนเสด็จได้เข้าไปที่โรงพยาบาลจุฬาได้อย่างสะดวกจุดที่เริ่มต้นที่ถือว่า ได้รับการพิพากษาสิ้นสุดแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังเหลืออีกหลายๆคดีที่ยังไม่ได้รับคำสั่งพิพากษาสิ้นสุดนี่แค่คดีแรกนะคะคุณ นาย นักโทษชายทักษิณชินวัตรนี้ก็ยังไม่ได้เข้าขบวนการไม่แม้กระทั่งใส่ชุด นักโทษมาให้เห็นนะคะแล้วคราวนี้เนี่ย ได้มีการสอบถามไปที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วนะคะก็ขอทวงคืนความยุติธรรมให้กับประชาชนคนไทย
เดินมาช้าๆอ่าวันนี้เรามาทวงคืนความยุติธรรมนะ
โดยการที่ มา ร่วมกันนะคะ
ทวง เราเดินช้าๆหมายความว่าอย่างไร
ไป ดูให้เห็นกับตาว่าชั้นสิบสี่
หมายความว่า ได้อยู่
คปท.เองนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่
จะกดใส่วอด้วยแล้วก็พูดใส่ไมค์ไปด้วยนะ
ทีมคปท. นะคะ จะเคลื่อนจากสะพานชมัยมรุเชษฐ์อันนั้นก็จะเป็นขบวนรถนะคะส่วนตรงนี้เป็นขบวนเดินเท้าธรรม
ด้านหลังจะได้ยินด้วยเพราะฉะนั้น จุดไหนที่ไม่มีวอบอกด้วยนะ อ่า
ยาตรานะคะซึ่งนำโดยอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรราชนก็จะเดินไปตลอดถนน ตรงราชดำรินะคะตรงนี้เดินเลยมาจากโรงพยาบาลจุฬาไปแล้วนะคะตอนนี้ก็อยู่ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทย
แต่ละท่านแต่ละท่านขอให้ห่างกันประมาณหนึ่งถึงสองช่วงแขนนะ ค่อยๆเดินมาเรื่อยๆครับ น้องเดินมาเรื่อยๆ ห่างหนึ่งถึงสองช่วงแขนนะครับเดินมาเรื่อยๆ เดินมาช้าๆ อ่ามันสงบสันติอหิงสาอโหสิ วันนี้เรามาทวงคืน ความยุติธรรมให้กับประเทศไทย ให้ระบบยุติธรรมไทยนั้นเป็นระบบที่มีความยุติธรรมและก็สร้างประโยชน์สุขให้กับประเทศไทยอย่างแท้จริง คนทำดีย่อมเป็นวิบากดี เรามาทวงคืนความยุติธรรมให้กับประเทศไทยเรามาทำดีย่อมเป็นวิบากดีย่อมเกิดผลดีทั้งต่อเราและสังคมเรามาทวงคืนความยุติธรรมให้กับประเทศไทยด้วยความ สงบสันติอหิงสาอโหสิ เราเดินไปด้วยความสงบ อิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสไร้กังวล เพราะเราพากันมาทำความดีนะ เรามาทำสิ่งที่ดี เราต้องทำด้วยความยินดีพอใจเบิกบานแจ่มใสไร้กังวล มาทำสิ่งที่ดีย่อมเป็นวิบากดี นะคนทำไม่ดีย่อมเป็นวิบากไม่ดี คนทำดีย่อมเป็นวิบากดี เพราะฉะนั้นเรามาทวงคืนความยุติธรรมให้กับประเทศไทยเรามาทำดีย่อมเป็นวิบากดีย่อมเกิดผลดีทั้งต่อเราและสังคม
ยุติธรรมเป็นแค่ชื่อยุติธรรมค้ำจุนชาตินะคะทำผิดแล้วรับผิดคนไทยให้อภัยแต่ต้องทำตามกฎหมายนะคะ กระบวนการยุติธรรมนะคะที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อจะสอบถามทั้งคุณหมอโดยไม่มีการออกสื่อใดๆนะคะไม่มีขบวนการให้เราเห็นว่ามีการรักษาของผู้พักโทษนะคะครบตามจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบวันโดยที่ยังไม่เข้าคุกแม้กระทั่งวันเดียวนะคะซึ่งต้องบอกตามกฎหมายในกฎหมายเดียวกันของราชอาณาจักรไทยนะคะ นะคะอาจารย์ ดร ก็จะ เดินธรรมยาตรา ที่เราทราบข้อมูลนะคะทางคปท ก็เดินทางออกมาจากโรงพยาบาล เชษและด้วยขบวนรถนะคะก็จะมาเจอกันที่โรงพยาบาล นี้เป็นการแสดงธรรมะเดียวกันนะคะไม่ว่า ประชาชนหรือ ผู้นำทางการเมืองหรือใครระดับไหนก็ตามในประเทศไทยถ้าโดนคำพิพากษาต้องคดีสิ้นสุดแล้วก็ต้องรับโทษตามทุกคนคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ เป็น หน้าที่ของคนไทยที่จะมาทำให้สิ่งที่ถูกต้องในบ้านเมืองนี้เราก็คงจะไม่มีประเทศชาติของเราอยู่ไม่มีความยุติธรรมในประเทศชาตินี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักโทษชายทักษิณชินวัตรณขณะนี้มีที่ยื่นฟ้องศาลหลายคดีด้วยกันนะคะที่ยังไม่ถึงที่สิ้นสุดในการพิพากษา ก็ขนาดคดีแรกที่มีการสิ้นสุดไปแล้วนะคะก็ยังไม่ยอมรับโทษเลยแล้วก็อ้างเหตุนะคะว่าเป็นผู้ที่มีอายุเยอะแล้วนะคะอายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วก็เป็นผู้ป่วยฉุกเฉินที่โรงพยาบาลตำรวจรักษาตัวหนึ่งร้อยแปดสิบวันเยอะและตอนนี้ก็ยัง ไม่มีข่าวว่าอาการเป็นอย่างไรนะคะประชาชนก็อยากจะทราบข้อมูลตรงนี้นะคะ ว่า ตอนนี้นะคะจุดที่กำลังเดินผ่านตอนนี้ก็จะเป็น สนามม้าการยุติธรรมของประเทศไทยเรานั้นก็คงจะต้องมีการพิจารณาแล้วก็กลับไปทบทวนนะคะว่าได้ทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะความเท่าเทียมกันของประชาชน ผู้ที่ต้องคดีทุกคนก็ต้องรับก็ต้องนะคะ รับโทษเข้าสู่คุกนะคะอ่าเก่งทำชั่วคือคนโง่ยิ่งสร้างวิบากร้ายให้ตนนะคะอันนี้ก็เป็นป้ายที่พี่น้องทำมานะคะมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ โอเคอ่าขอขอภาษาอิตาเลียนหน่อยได้ไหมคะ เอ่อขบวนการยุติธรรมแบบนี้ค่ะที่อิตาลีถ้าเป็นคนทำผิดต้องทำยังไงคะ แปลว่า ค่ะ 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 ตอนนี้เรียกท่านไม่ได้แล้วไหมคะเพราะว่าเป็นนักโทษแล้ว ค่ะ อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะเป็นป้ายภาษาอังกฤษเลยนะคะอ่า equality ค่ะ ประเทศชาติเราต้องเท่าเทียมกันใช่ไหมคะ
พี่น้องเราบางส่วนอยู่ด้านหน้าค่ะ
ค่ะ
ตรวจตั้งแนวรับด้านหน้าโรงพยาบาลตำรวจเรียบร้อยแล้ว
อ่า ค่ะเป็นการแสดงความรักเหรอคะวันนี้ ตามไปดูนะคะว่าที่นี่
เดี๋ยวอาจารย์อยู่ด้านบน
ที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นจะมีกิจกรรมอะไรต่อนะคะกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นนะคะ การที่ออกมาเชิงสัญลักษณ์ในวันนี้ก็คือเพื่อมาทวงคืนความยุติธรรมให้กับประเทศชาติของเรานะคะเจริญธรรมค่ะพี่นุชพี่นุชเดินทางมาจากที่ไหนคะ โอ้โหมาไกลจังเลยทำไมถึงอยากจะมาเพื่อที่เราก็จะถ่ายให้เห็นบรรยากาศนะคะ อ่านี่นะคะพี่น้องก็ถือว่าออกมาทำหน้าที่ของประชาชนคนไทยนะคะหยุดทำชั่วได้แล้วกลับใจซะนะคะอ่านี่นะคะหลายๆป้ายก็มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะเพราะฉะนั้นคิดว่าท่านที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าประชาชนคนไทยที่อยู่ต่างประเทศหรือแม้กระทั่งชาวต่างชาติก็จะได้เข้าใจตรงกันนะคะว่าคนทำผิดต้องเข้าคุกต้องติดคุกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะเรามาถึงบริเวณโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักโทษชายทักษิณชินวัตรไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะตอนนี้ประชาชนคนไทยมีคำถามอยากจะให้คุณออกมาตอบนะคะทำผิดกฎหมายไม่รับโทษทำลายระบบยุติธรรมทุกคนก็สามารถที่จะใช้สื่อโซเชียลของตัวเองนะคะแชร์ออกไปหรือออกมาให้ข้อมูลนะคะถึงสิ่งที่ทักษิณชินวัตรได้ทำกับประเทศชาติไทยการคอร์รัปชันนะคะหนีคุกหนีคดีไปสิบเจ็ดปีแล้วกลับมายังไม่สำนึกนะคะกลับมาแล้วก็ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวแต่ในวันนี้ได้มีรายชื่อว่าอยู่ในผู้ที่พักโทษแล้วนะคะก็เลยเกิดคำถามน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับคดีความของคุณทักษิณที่จะเป็นเยี่ยงและอย่างให้กับประชาชนชาวโลกได้เห็นหรือไม่นะคะว่าคนทำผิดจะต้องเข้าสู่ขบวนการนะคะ
จากมหาชัย
อ่าตอนนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเราจะมีการยื่นหนังสือนะคะให้กับทาง โรงพยาบาลตำรวจด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพื่อให้โรงพยาบาลตำรวจได้ตอบข้อซักถามนะคะว่าเหตุอันใดคุณทักษิณหรือนักโทษชายทักษิณคงเรียกคุณไม่ได้แล้วนะคะเพราะเขาเป็นนักโทษชายอยู่นะคะนักโทษชายทักษิณชินวัตรนะคะเหตุอันใด